กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมโจนะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม rov Serve Beta จีนอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับ Serve Beta จีนเนี่ยได้ทำการอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับผมก็ได้เอา skin ใหม่เข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามี skin อะไรกันบ้างนะครับ ก็โอเค เริ่มจากอ่าอีเวนต์ก่อนไหมเรามาดูอีเวนต์กันครับก็อีเวนต์อันนี้ก็จะเป็นตัวแมนเกนก้านะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับผมเท่นะ ตัวนี้เท่มากผมบอกเลยว่าตัวนี้เท่มากตัวนี้ผมพลาดนะครับแต่ก็อยากได้อยู่เดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้เสร็จนะครับ อาจจะได้ตัวนี้นะครับผม แล้วก็อ่ะ ซื้ออันนี้ก่อนครับเข้ามาทุกครั้งนะครับอย่าลืมซื้อเจ้าลูกแก้วตัวนี้นะครับผม ดีมากๆนะผมบอกก่อนว่าดีนะครับ rate ออกเนี่ยตอนมันรีเซิร์ฟเนี่ยตอนเราอัปเดตมาเนี่ย เราเปิดเลยเว้ยเราค่อนข้างที่จะได้ของดีมากๆนะครับ อ่ะเราไปดูอ่า skin กันดีกว่า อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดู skin สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมว่า อ่าเซิร์ฟเบต้าปรับอะไรบ้างครับตอนนี้ก็ได้ทำการ อ่ะ remodel ของเจ้าโจ๊กเกอร์แล้วนะผมก็เธออ่า ทำ อันนี้ไปแล้วนะครับทำอ่าทำคลิปไปแล้วนะครับส่วนเจ้าตัวนี้นะครับเป็นเจ้าตัวใหม่นะครับที่ผมยังไม่ทำคลิปเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเบต้านะเดี๋ยวผมจะมาบอกอ่ามาทำให้กับทุกคนดูนะครับอ่ะ skin กันดีกว่านะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไปดู skin กันดีกว่าผมว่าผมว่าผมจะพาไปดู skin ไง ก็โอเคเดี๋ยวเราหา skin ที่มันแอบมาขายกันนะเพราะว่า skin ใหม่ที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะแอบเข้ามาขายเว้ยขายแค่สามร้อยห้าสิบเพชรถือว่าถูกมากๆนะถูกแบบถูกจัดๆเลยอะ ถูกแบบสุดๆแต่ส่วนใหญ่ที่มันเอาเข้ามาขายอะผมจะไม่ทันไม่รู้เป็นโรคอะไรจะไม่ค่อยทันเลย มันเอาเข้ามาขายเนี่ย ตอนแรกเนี่ยแบ็กแมนอ่ะมันอ่าเมื่อเมื่อก่อนที่มันจะรีอะ แบ็กแมนเนี่ยมันก็เอาเข้ามาขายนะมัน เนี่ย มีเจ้าแบ็กแมนร่างนี้นะครับที่เอามาขายอยากได้อยู่นะ ร่างเดิมของเจ้าแบ็กแมนอะโคตรสวยเลย มันรู้สึกว่ามันมันหาหายากอะมันมันหาไม่ได้เลยเว้ยในในเซิร์ฟเบต้ามันหาไม่ได้แล้วส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีไง มันไม่ค่อยมีใครซื้อทิ้งไว้นะแบ็กแมนเพราะว่าเซิร์ฟตอนนั้นแบ็กแมนมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเก่งเหมือนตอนนี้นะครับตอนนี้ค่อนข้างเก่งเลย ค่อนข้างโกงอ่ะเออ โอเค บัตเตอร์ไฟ เฟี้ยวไหม ร่างนี้โหยโคตรสวย อยากฟังเสียงอ่ะ โอ้สวยว่ะ สวยป่ะ โอ้สำหรับคนที่เป็น main บัตเตอร์ไฟบอกเลยว่าอลังการทุกตัว อลังการมากสวยด้วย อลังการบวกสวย main บัตเตอร์ไฟบอกเลยว่าเกียมตังเกียมตังไว้เยอะนะครับ สวยมากสวยจริงตัวเมื่อกี้สวยมาก โอเค เราไปเรื่อยๆเลย เพราะว่ามันมันมีมันอาจจะมีอีกนะครับ เพราะผมไม่ได้เข้าไปดูหน้าเว็บนะ ผมกดเข้ามาเลย แล้วก็ทำคลิปเลยนะครับ แบบเรียวๆนะครับ แต่รู้รู้ว่าจะอ่าอ่าตัวตัวมันจะเข้ามา ฮีโร่ใหม่จะเข้ามา แต่ผมไม่รู้เป็นตัวอะไรเป็นสายอะไร แล้วก็ skin เนี่ยผมไม่รู้เลยว่ามันจะมีตัวอะไรเข้ามามั่ง ก็มาแบบ real ๆเลยนะครับ ไม่ได้อ่าน skill ไม่ได้ดู skill ด้วยนะ มาแบบ real ๆเลย เฮ้ยคีร่าร่างนี้สวยไม่เคยเห็นนะ เข้ามาใหม่หรอ ไม่เคยเห็นนะคีร่าร่างเนี้ย สวยนะ อันนี้ถ้าถ้าเกิดมันมีอยู่แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันร่างเนี้ยนะ คีร่าร่างนี้สวยมาก เข้ามาใหม่เหรอวะหรือว่ามีอยู่แล้วอะไม่เคยเห็นเลย เดี๋ยวต้องไปดูหน้าเว็บอีกทีหนึ่งนะทุกคน โอ้คีร่าร่างเมื่อกี้สวย สวยจริง แต่แต่ก็สวยสู้บัตเตอร์ไฟไม่ได้แหละ ผมบอกเลยว่า V เอ็ม วี พี โคตรสวย จะต้องหาซื้อ ผมพูดเลยว่าผมต้องหาซื้อ ล่าเมื่อกี้เนี่ยสวยจริง เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันเข้าลอตเตอรี่ก่อน ถ้ามันเข้าลอตเตอรี่เนี่ยผมจัดเลยนะ ผมพูดเลยว่าผมทุ่มเลยอะ เอาให้ได้อะตัวเมื่อกี้เนี่ยค่อนข้างสวย สวยมาก เดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเล่นเจ้าเจ้า support ตัวใหม่ก็แล้วกัน เป็น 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 อ่า เป็น mage เลย เอาแบบ one shot เลยปะล่ะ ซูมทีหายอ่ะ ulti ulti ของเขาเนี่ยเหมือนเหมือนตูเลนนะ เหมือนตูเลนนะ แต่เราต้องปาท่าหนึ่งให้โดนเท่านั้นเองนะครับ เหมือนตูเลนเลย เหมือนตูเลนทุกอย่างต้องปาท่าหนึ่งให้โดน ส่วนท่าสองเนี่ยผมยังไม่รู้เลยคืออะไร เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูนี้ก่อน skin นี้ ผมบอกเลยว่าเป็น skin ใหม่แน่นอน หูย skin กาละโคตรเท่ หูย mage mage อีกตัวหนึ่ง mage ตัวนี้ผมแต่ก่อนนี้ผมก็เล่นนะ เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้ว มันค่อนข้างช้า ช้าเลยทีเดียวตั้งแต่คิวเลนเข้ามาเนี่ย เป็นตัวที่หนีไม่ได้ <laughs> ช้าเลย เป็นตัวที่ assassin โปรดปรานมาก แต่ก่อนนี้นะที่ผมเล่นนะ ผมเป็นคนที่เล่นกากมาก คือโดนทุบโดนอะไรค่อนข้างที่จะช้ามากๆอุ้ยเฮีย โอ้เมื่อกี้คิง อ๋อ อันนี้ อันนี้ทำไปแล้ว อันนี้ อันนี้มันมาแล้ว มันมาแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว โอ้โห สวย สวยจริง สวยจริง มันไม่มีหน้าปกไง เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอาหน้าปกนี่ไปขึ้นกันละกัน อู้เมื่อกี้คิงสวยจริง ผม ผมทำไปตั้งแต่คลิปที่แล้วเลยไง แต่สวยนะ สวยเลย โคตรอลังการ อ่ะ อ่ะ มันมีอีกไม่ใช่หรอ skin อะมันหมดแล้วหรอ มีตัวเดียวหรอ มีตัวเดียวมีตัวเดียวเหรอวะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนหาไปเรื่อยๆ อันนี้มันเข้ามาอยู่ใน skin ผมแล้วนะ เนี่ย เรามาดูลอตเตอรี่กันลอตเตอรี่เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันมีตัวใหม่เข้ามาเนี่ยลอตเตอรี่อ่ะมันจะจับยัดเข้ามาเว้ย อ่าอันนี้ก็เป็น เป็นเซตเก่านะครับเป็นเป็นตัวเก่าหมดเลยอันนี้ก็เป็นอ่าเจ้ายอนตัวเก่านะครับอันนี้ก็เป็นตัวเก่าที่มันแอบเอามาขาย โอเคอันนี้ก็ปล่อยครับปล่อยไหล ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น เนี่ยตัวนี้คือตัวอะไร ส่วนตัวเนี้ยตัวไคนี่อันนี้ผมรู้ผมผมเอาแน่นอนตัวนี้ผมเอาแน่นอนส่วนอันนี้น่าจะเป็นอ่าไม่พิซซี่กับเอสเน็ตอ่ะเราจะเข้าไปดู เดี๋ยวเข้าดูใหม่ อันนี้เหรออันนี้ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูไหม จะมีเมดอ่ะ จะมีเจ้าตัวนี้นะครับหนึ่งตัว ที่ที่ที่เห็นเลยนะนี่ครับนี่คือเลยตัวหนึ่งตัว ที่อยู่ในลอตเตอรี่แล้วเข้ามาใหม่ แล้วก็อ่าอีกตัวหนึ่งเป็นหูยาวๆนะครับหูยาวๆน่าจะเป็นเจ้า คิสซี่ป่ะ ตัวใหม่เจ้าคิสซี่ป่ะ ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะใช่จริงด้วยครับผมค่อนข้างสวยเลย อีกตัวหนึ่งผมน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นอ่า ซิวเซียนหนึ่งตัวเลยแล้วก็ อ่า อิลูเมียอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวเราเข้าไปดู ในเวทก็แล้วกันเนาะ อิลูเมียอิลูเมียอิลูเมีย อ่ะดูเจ้าตัวนี้ก่อนอิลูเมียก่อน อิลูเมียเนี่ยไม่น่าใช่เพราะอิลูเมียเนี่ยต้องต้องปิดตาใช่ไหม แต่ skin เมื่อกี้เนี่ยก็ปิดตาเว้ยเนี่ยเป็นไงผมบอกเลยว่าใช่ <laughs> โอ้โห เฮ้ยทำไมมันเดาถูกขนาดนี้วะ อุ้ยสวย สวยเลย จัดจ้านเลยนะตัวนี้จัดจ้านเลยนะ จัดจ้านเลยนะโอ้ยเอาเลยว่ะเอาเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมซื้อเลย มีอ่าเจ้า เจ้าอิลูเมียพิซซี่แล้วก็ไคนี่สามตัวนะครับคือตัวไหนก็ได้ skin เมื่อกี้เนี่ยตัวไหนก็ได้นะครับอยู่ใน อ่าลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อ่ะอันธรรมดา ผมมีอยู่อ่าผมมีอยู่ยี่สิบลูกสามตัวนี้นะครับตัวไหนก็ได้เป็นไคนี่ก็ดีเป็นอิลูเมียก็ได้ เป็นเจ้าคิซี่ก็ได้เพราะว่าคิซี่อ่าเซิร์ฟเบต้าเนี่ยก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับแต่ไม่แรงเท่าเซิร์ฟไทยผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยเป็นเฮียแรงแรงชิบหาย อ่ะอันเนี้ยได้แล้วได้แล้วหนึ่งตัวเนี่ยมันจะมี สีเห็นไหมเห็นสีส้มๆไหมเนี่ยคือหนึ่งอันไม่ว่าจะเป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นอิลูเมียโอ้โหว่าแล้วเป็นอิลูเมีย กำลังจะพูดว่าเป็นอิลูเมียเลย มือไปกดลั่นโดน ขออีกอีกทีหนึ่งได้ไหม อันนี้ไม่ได้ว่ะอันนี้เกลือหมดเลย อันนี้เกลือหมดเลยนะ ขออีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เกลือ หมดยัง ทีสุดท้าย หมดเกลี้ยง ไม่เหลือแล้วครับไม่เหลือแล้วหมดแล้วอันนี้หมดจริง ได้อิลูเมียตัวเดียวใจจริงอ่ะอยากได้เจ้าไคนี่เพราะว่าเซิร์ฟเนี้ยผมเล่นเจ้าไคนี่เป็นหลักไงคือเล่นเป็นตัวตัวหลักของผมเลย แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรามาดูของขวัญกันครับของขวัญก็ อ่ะดูครับของขวัญเซิร์ฟเบต้าแจกเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะเรามาดูรวมกันว่าจะได้เท่าไหร่สามสิบเอ็ดเพชรค่อนข้างแจกค่อนข้างเยอะแต่ได้ค่อนข้างน้อย แต่ผมบอกเลยว่าเพชรเนี่ยมันมีให้เรื่อยๆนะได้ทุกวันเมื่อกี้ที่ผมมีอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน ตอนนี้ผมได้มาอีก สองพัน นะครับจากลอตเตอรี่ คือซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้อะมันจะเพิ่มเพชรเพิ่มเงินให้เราตลอดนะครับผมก็ไปละไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมไปละ